คนกินแล้ว
อา
เขาต้องมาอีก ไม่มาคนเดียวแนะนำคนมาอีกเยอะแยะ
ค่ะ อ้อ อืม ลูกค้าเข้าระดับนี้นี่ใช้ข้าวเยอะมากไหมคะ?
อ่าร้อยโลอย่างนี้แหละฮะ
สถิติสูงสุดเลย
จำได้ฮะ
ค่ะ
พันสามร้อยสรุปแล้วคืออันลุงไม่ได้นอนเลย มีเยอะกว่านั้นก็มี
เท่าไรคะ
พันแปด
พันแปดร้อย กล่อง
ครับครับ
สวัสดีค่ะ ก้อยจากช่อง Foodie Girl นะคะ วันนี้พี่ก้อยมาในย่านที่ยังไม่เคยมาเลยค่ะ ที่มาร้านนี้นะคะ เพราะว่ามีผู้ติดตามของพี่ก้อยอ่ะเขาแนะนำมาว่าอยากให้พี่ก้อยมาลองร้านนี้จริงๆ พี่ก้อยต้องมาลองให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ร้านนี้เขาตั้งอยู่ในซอยราชวินิตบางแก้วถนนบางนาตราดนะคะ จากปากซอยถนนบางนาตราดอ่ะเข้ามาร้านจะอยู่ขวามือประมาณ ห้าร้อย เมตร ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนราชวินิตบางแก้วเลยค่ะ หาไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเขาขายอะไร และเขาจะมีทีเด็ดอะไรให้เราไปค้นหานะคะ แต่ก่อนจะไปนะคะ อย่าลืมทำสามขั้นตอนง่ายๆนะคะ กดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้นะคะ ไปกินด้วยกันเลย ลุย ก้อยนะคะคุณลุงชื่ออะไรคะ
ครับผม บุญเลิศครับ
คุณลุงบุญเลิศ ร้านคุณลุงบุญเลิศชื่อร้านอะไรคะ
อ่าข้าวมันไก่ไหหลำครับ
Khao Mun Gai ไหหลำ
ต่อด้วยราชวินิตบางแก้วครับ
อ๋อ อยู่ในซอยโรงเรียนราชวินิตบางแก้วใช่ไหมคะ
ครับก็เลย ก็เลยยืมโรงเรียนเขามาต่อท้ายด้วย
อ๋อ จะได้เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะค่ะคุณลุงเปิดร้านปิดร้านกี่โมงคะ
ใช่ครับผม เปิดหกโมงเช้าปิดร้านสี่โมงเย็นหนึ่งเดือนเราจะหยุดหนึ่งวันนะครับเป็นวันจันทร์แรกของเดือนครับ
ค่ะ อ๋อหยุดทุกวันจันทร์แรกของเดือน
หยุดหนึ่งวัน ครับจริงๆแล้วร้านข้าวมันไก่นะฮะก็ขายข้าวมันไก่นี่แหละครับ
เป็นหลักเลยอย่างเดียวเลยมีทั้งไข่ไก่ต้มและไก่ทอด
เป็นหลักครับคือ ครับสองอย่างนี้แหละฮะ
ค่ะ คุณลุงขายชามที่จานละเท่าไหร่บ้างคะ
ถ้าเป็นข้าวมันไก่นะครับเราจะขายอ่ะสี่สิบห้ากับห้าสิบห้าถ้าเป็นไก่สับแปดสิบร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบครับไก่ตัว
ไก่ตัว
สี่ร้อย
ไก่ตัวตัวละสี่ร้อย
ครับข้าวมันเปล่าก็สิบห้าบาทครับ
ค่ะ
ลุงเอาไก่มาเปิดพัดลมทำไมอะ
เออ
ต้มออกจากหม้อมามันร้อนพอเอามาตั้งตรงนี้เปิดพัดลมใส่คือให้ไก่มันเย็นไก่ต้มนี้ถ้าหากว่ามันไม่เย็นแล้วถ้าเราเอาไปผ่าแล้วทำให้ไก่มันจืด
อุ๊ย จริงเหรอคะ
ถ้าไก่มันเย็นนะ
เออ
ใช่ไหม
อืมๆๆ
แล้วมันจะทำให้รสเนื้อไก่หวานนะ
คุณลุงเปิดร้านเนี้ยมากี่ปีแล้วคะ
สามสิบเอ็ดปีครับมาจากบ้านแล้วก็มาเป็นลูกจ้างอยู่ร้านข้าวมันไก่
อืม อ๋อจังหวัดอะไรคะ คุณลุงมาจากจังหวัด
อ่ะศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษค่ะ
ครับผม
แล้วก็มาเป็นลูกจ้างร้านข้าวมันไก่ร้านที่คุณลุงไปเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยเป็นร้านดังไหมคะ
ครับ ครับ
เราก็เลยจำมาได้หมดเลยเหรอคะ
ครับที่ร้านที่เราอยู่เนี่ยเราได้มาเท่าไหร่เราก็เอาตัวนั้นมาทั้งหมดอ่ะมาทำทำได้ทั้งหมดอะไร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงมาตรงนี้เราเริ่มต้นจากศูนย์น่ะ
ค่ะ
มาขายกันประเภทแบบขายไปตามสภาพ
อืม อืม หมายความว่าคุณลุง
เขาไม่รู้จักเรา
ค่ะ
เราเหมือนใคร เป็นไก่จากไหนมาไม่รู้ใช่ไหมฮะ
เออ เออไร้ชื่อใช่ไหม
ครับเขาเห็นว่าเรามาตั้งขายรถเข็นของทุกอย่างก็ใหม่หมดนะ
ค่ะ
รถคงรถเข็นจานเจินอะไรทุกอย่างมันเพิ่งแกะป้ายแดงมา
เออ
ความรู้สึกว่าพ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่จะไปอร่อยอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออ อา
จริงๆความตื่นในความรู้สึกนี้มันก็มีนะอันนี้มันเหมือนว่าเราพยายามควบคุมได้เพราะว่ามันขายของมาแบบนี้มาเยอะแล้วอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะอืม
บางคนเขามากินกันนะก็ดูคนทำ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนทำมันคล่องหยิบโน่นหยิบนี่อะไรต่างๆบางทีมันอร่อยตั้งแต่เห็นเขาทำแล้วนะความประมาทความรู้สึกมีแต่ว่าตัว
อาอ๋อ ต้องเก็บ
เราจะเราจะไม่ให้ไม่ให้เขาจับภาพจับอะไรได้เท่าอะไรอย่างนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วใช้เวลานานไหมคะกว่าคนจะรู้จัก
ประมาณสักสองปีกว่าๆเพราะว่ามาขายที่แรกๆเริ่มขายมาเราก็เอาไก่มาวันประมาณแปดตัวสิบตัวแรกๆเลยฮะเข้าสู่ปีที่สองที่สามอะไรเนี่ยรู้สึกว่าเราเอามายี่สิบตัวก็ไม่พอ
อืม โอ้โฮ
มีแต่คนกิน
เออ เออ
เขาโฆษณามาให้เรา
อ๋อปากบอกต่อ
ครับกินเสร็จแล้วเขาไปเขาขับรถไปเขาก็โทรเข้าสอยก็คุยกั้นใช่ไหม
โอ โอ้โฮค่ะ
บอกพิกัดบอกอะไรอยู่ตรงนี้อะไรไอ้คนที่เขาฟังอยู่บางทีเขาอยู่แถวนี้พอดีเขาก็เลยแวะมากินเขาบอกนี่ผมมาผมฟังจสร้อยมานี่ผมแวะมากินนะเนี่ยคุณ
ค่ะ ค่ะ เออ อุ๊ยอย่างงี้แสดงว่าคุณลุงบุญเลิศนี่คือจุดแรกที่เกิดได้เนี่ยคือจากจสร้อยเลย
เขาว่าอย่างนี้นะ
<chuckles> ค่ะแสดงว่าช่วยได้แหละเนาะ
ครับครับแล้วอีกอย่างหนึ่งร้านข้าวมันไก่เราเนี่ยโรงเรียนนะช่วยเราเยอะเวลาเขาเลิกไปเนี่ยเหมือนกับว่าเขาพากันลุมเลยอ่ะเหมือนเขาก็นัดกันไว้เฮ้ยพวกเราเลิกเรียนไปต้องไปกินข้าวมันไก่อะไรอย่างงี้นะ
ค่ะ เออ เออค่ะ ค่ะ
ก็ได้แบบนี้ทุกวันเหมือนกับอุปถัมภ์เราอ่ะนะ
จากวันแรกที่ไก่ไม่ถึงสิบตัวจนวันนี้มีร้านใหญ่โตอย่างงี้แล้วอะใช้ไก่วันละกี่ตัวคะเนี่ย
น่าจะประมาณหกสิบ
ลูกค้าเข้าระดับนี้นี่ใช้ข้าวเยอะมากไหมคะ
น่าจะอยู่ประมาณสักร้อยโลอย่างนี้แหละ
ตั้งแต่คุณลุงขายมาเนี่ยมีคนออร์เดอร์เยอะสุดเนี่ยกี่กล่องคะ <chuckles> คุณลุงจำได้ไหม
จำได้ฮะ
สถิสถิติสูงสุดเลย
จำได้ฮะ
ค่ะ
พันสามร้อย
พันสามร้อยกล่อง
ครับแล้วก็เอาตีสี่ด้วยสรุปแล้วคืนนั้นลุงไม่ได้นอนเลยมีเยอะกว่านั้นก็มี
เท่าไหร่คะ
พันแปด
พันแปด
ครับ
พันแปดร้อยกล่อง
ครับครับ
พี่ก้อยสั่งมาครบหมดแล้วนะคะก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยเนาะสำหรับเราเนาะ <chuckles> เดี๋ยวมาดูกันค่ะมีอวดตัวด้วยนะว่ากินเยอะนี่เลยค่ะพี่ก้อยสั่งข้าวมันไก่ ตับ กึ๋นเลือดจานนี้พิเศษห้าสิบห้าบาทดูดูปริมาณแล้วน่าจะอิ่มแล้วก็มีอีกจานนึงค่ะสั่งมาเพิ่มนะคะอืมจานนี้ค่ะเป็นไก่สับมีไก่ทอดกับไก่ต้มแล้วก็มีเลือดนะคะจานนี้หนึ่งร้อยแปดสิบโอ้โหเยอะอยู่นะคะน้ำซุปค่ะนี่เลยชามเบลเลอร์เทอร์เขาเสิร์ฟอย่างนี้เป็นธรรมชาติของเขาเลยนะคะปกติเลยอืมให้น้ำซุปเยอะมากเลย <chuckles> ขอชิมข้าวก่อนดีกว่าค่ะเพราะว่าตอนเข้าไปในครัวเขาอะข้าวน่ากินมากเลยค่ะเนี่ยดูดิเขาบอกขายดีๆไอ้หม้อใหญ่ๆนั้นนะเขาหุงวันหนึ่งถึงสิบเอ็ดหม้อเลยนะ หอมกลิ่นข้าวมันไก่ลองเลยนะ อืมหอมดีข้าวอร่อยเนาะเดี๋ยวมาราดน้ำจิ้มดู คำใหญ่ๆท้าพิสูจน์น้ำจิ้มคุณลุงกันคุณลุงบอกว่ากลมกล่อมอร่อยไม่เหมือนใคร เป็นรสชาติที่ได้สมดุลทั้งทั้งทั้งทุกรสเลยอะค่ะมีความเผ็ดมีความอมเปรี้ยวมีความเค็มมีความหวานโห คุณลุงปรุงน้ำจิ้มอร่อยมาก เดี๋ยวมาราดซีอิ๊วหวานกันกินน้ำจิ้มคำแรกเข้าไปประทับใจคำนี้เลยเอาแบบฉ่ำๆเลยค่ะดูดิ อืม ไก่อ่ะเขาจะมีความติดหนังมานิดนึงนะตอนพี่ก้อยราดน้ำจิ้มซีอิ๊วดำเข้าไปอ่ะกับไอตัวน้ำจิ้มข้าวมันไก่อะค่ะพอมันมีความหวานและความหอมของซีอิ๊วเออแปลกนะซีอิ๊วดำของเขาเนี่ยหอมนะปกติบางทีบางร้านน่ะไปกินซีอิ๊วดำอ่ะเขาจะหวานอย่างเดียวแต่เขาไม่มีความหอมแต่อันนี้คือมีความหอมของซีอิ๊วด้วยนะคะมันก็ไปปะปนอยู่กับไอตัวน้ำจิ้มข้าวมันไก่พริกขิงกระเทียมดองเนี่ยค่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าคนจะเข้าร้านคุณลุงบุญเลิศตลอดเวลา อืมอร่อย เขาเรียกว่ารสชาติถูกปากถูกใจ <laughs> อ่ามาลองกลืนกัน กรุบกรุบหนุบหนุบ ดึงดึงกลืนเบ่งนิดนึงด้วยน้ำซุป อืม รสหวานธรรมชาติกลางๆไม่ได้แบบไม่ได้เค็มหรือหวานโดด นี่ค่ะให้ดูนะน้ำซุปเขาไม่เคยเห็นร้านไหนเสิร์ฟน้ำซุป ชามใหญ่ขนาดนี้ คนละชามนะไม่ได้แบ่งนะคือไม่ได้เอามาชามเดียวแบ่งสองคนแล้วคนละชามอันนี้ของตากล้องอีกชามหนึ่งเห็นไหมเออ อุ้ยเดี๋ยวซดก่อนชอบมากเลย <laughs> สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ อืม น้ำซุปดีน้ำซุปดี โลกนี้ต้องมีสีเขียว มาลองไก่ทอดกันค่ะดูเลย <laughs> เห็นนอนนิ่งๆอยู่ในครัวอยากกินมากเลยเดี๋ยวคำนี้ยังไม่ราดน้ำจิ้มนะคะขอแบบรสธรรมชาติก่อน ตะกล้องแอบชิมไก่ทอดไปชิ้นหนึ่งตะกล้องบอกเอออร่อยเนอะ อร่อยค่ะเห็นด้วยนี่ดูกินกับข้าวมันนะคะ ชอบในส่วนของ หนังแบบที่ชุบแป้งมามันไม่ได้หนามากกินแล้วไม่เลี่ยนอร่อยดีค่ะ ชอบน้ำจิ้ม ไม่แปลกใจเลยที่เขาสั่งกันทีแบบพันแปดเอาไปเลี้ยงคนแบบกลุ่มใหญ่อะอร่อยมาก สั่งข้าวเปล่ามาเพิ่มจาน <laughs> ถ้วยหนึ่งค่ะเพราะว่าอร่อยดีเดี๋ยวดูนะน้ำจิ้มเด็ดมากราดข้าวกิน แบบไม่ต้องมีไก่เลยยังได้ อืม ข้าวอร่อยน้ำจิ้มดีเอาเป็นว่าสำหรับร้านนี้นะคะ <laughs> ต้องอวยยศให้กับตัวน้ำจิ้มเขาเลยค่ะเพราะน้ำจิ้มของเขาอ่ะพี่ก้อยชอบตรงอารมณ์ที่เขาจะมีความหวานนิดๆอ่ะมันจะเป็นความหวานละมุนละมุนนะนะคะพี่ก้อยเดาว่านะน่าจะเกิดจากตัวกระเทียมดองที่เขาใส่สับๆซอยๆเข้ามานะคะโอ้โหประทับใจไอ้ตรงน้ำจิ้มเนี่ยแหละค่ะพอมันจิ้มกับอะไรมันก็อร่อยนะคะข้าวของเขาเนี่ยนะคะเป็นสูตรที่พี่ก้อยชอบมากๆเลยข้าวไอ้สไตล์นี้นะคะมันเป็นวิธีการหุงข้าวแบบสไตล์ข้าวมันไก่ไหหลำอะค่ะมันเลยทำให้ข้าวเขาอะมีความเรียงเม็ดสวยแล้วก็มีความหอมทั่วถึงทุกเม็ดเลยนะคะเอาเป็นว่าไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าคงเห็นภาพ ที่อยู่ในวิดีโอแล้วนะคะสำหรับน้ำซุปนะคะโอ้โหด้วยรักและผูกพันบอกตรงๆเลยกินไปซดไปเนี่ยจะหมดชามอยู่แล้วชามใหญ่มากๆเลยค่ะถูกใจมากๆใจถึงพึ่งได้จริงๆสุดยอดมากๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากมาลองกินนะคะมาได้เลยค่ะต้องเชื่อพี่ก้อยทั้งหมดนะคะไปเช็คดูตามรีวิวอื่นๆก่อนค่อยมานะคะจะได้รู้ว่าถูกปากถูกใจตัวเองหรือเปล่านะคะไปตามต่อกันได้ที่ Facebook หรือ ไอ จี นะคะอย่าลืมเหมือนเดิมทำสามขั้นตอนค่ะกดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ